เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บาย จี สไตล์ประจำวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ เอาละยังไงไม่ใช่แค่อุ่นเครื่องนะ เมื่อไทยจะเจอกับอินเดีย ฟีฟ่ารับรอง A Match และมีผลแรงกิ้งเต็มๆในครั้งนี้ เมื่องานนี้นะผมสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าส่งหนังสือยืนยันการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินเดีย เป็นการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าอินเตอร์เนชั่นแนล A Match และก็มีการนับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งระดับ Tier วัน สำหรับฟีฟ่าอินเตอร์เนชั่นแนล A Match นั้นมาจากแนวความคิดที่ฟีฟ่าต้องการจะจัดระเบียบและก็สร้างมาตรฐานให้การคำนวณคะแนนระดับอันดับโลกหรือว่าฟีฟ่าแรงกิ้งมีความน่าเชื่อถือและแม่นยำมากขึ้นซึ่งเกมที่ได้รับการพิจารณาว่าจะเป็นระดับ A Match นั้นมีหลายรูปแบบคือเกมทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างเป็นทางการเช่นฟุตบอลโลกศึกคอนเฟเดเรชั่นคัพฟุตบอลยูโรและก็ฟุตบอลเอเชียนคัพไม่ว่าจะเป็นรอบคัดเลือกหรือว่ารอบสุดท้ายถือว่าเป็น A Match ทั้งนั้นแต่ว่าขณะเดียวกันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษเกมอุ่นเครื่องหรือว่าแมตช์กระชับมิตรก็สามารถเป็นแมตช์ A Match ได้เช่นเดียวกันแต่มีเงื่อนไขอย่างแรกคือต้องเป็นการเจอกันระหว่างทีมชุดใหญ่พบกับทีมชุดใหญ่เท่านั้นนอกจากเรื่องของตัวผู้เล่นต้องเป็นทีมชาติชุดใหญ่แล้วเจ้าหน้าที่ผู้ตัดสินของเกม A Match เองต้องเป็นผู้ตัดสินระดับฟีฟ่ารวมไปถึงผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือว่าไลน์แมนก็ต้องเป็นฟีฟ่าด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้เกม A Match แต่ละนัดเองนั้นต้องเว้นระยะเวลาทิ้งห่างช่วงไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง และต้องส่งรายงานแมตช์การแข่งขันรวมทั้งรายชื่อผู้เล่นไปยังสำนักงานเลขาธิการฟีฟ่าและก็ เอ เอฟ ซี ในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยทีมอันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลกกับอินเดียอันดับทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ของโลกจะแข่งขันกันในวันที่ สี่ มิถุนายนโดยเวลาและก็สนามแข่งขันจะมีการยืนยันกันอีกครั้งโดยจะถ่ายทอดสดผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และก็เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกแมตช์เดย์ที่สอง ที่ทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของโลกวันที่ สิบ มิถุนายนในครั้งนี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง โดยเวลาและก็สนามแข่งขันจะมีการยืนยันในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกครั้ง เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเรียกว่าเป็นแมตช์ A Match ที่มีการนับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งอยู่จริงด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าไทยเนี่ยพ่ายแพ้หรือเสมอคะแนนแรงกิ้งของไทยนั้นอาจจะขยับอีกครั้งก็เป็นได้ ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันครับ ว่าจะขยับไปในทางที่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลง ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงปราสาทสายฟ้าฟันเงินเกมเหย้าเยอะสุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ โดยการเป็นแชมป์ไทยลีก สิบ สมัย ทีมแรกในหน้าประวัติศาสตร์ ลูกหนังของทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์พวกเขายังคงสร้างสถิติใหม่ในการเก็บเงินค่าบัตรผ่านประตู และก็ของที่ระลึกเยอะที่สุดมากกว่า สอง ซีซั่นที่ผ่านมา แบบนับรวมทุกถ้วยในประเทศ โดยซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ทำได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ส่วนซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ฟาดไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทเลยทีเดียว สำหรับยอดรวมของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ประกอบไปด้วยไทยลีกชนะทรู สี่ต่อสอง อยู่ที่ สิบหก อ่า สิบหกล้านแปดแสนบาท ชนะนครปฐม สามต่อศูนย์ อยู่ที่ ห้าล้านสี่แสนบาท ชนะ บี ที ประจวบ เอฟ ซี อยู่ที่ หกต่อศูนย์ สิบเก้าล้านเก้าแสนบาท ชนะอุทัย เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ อยู่ที่ เก้า ล้านบาท เสมอลำพูนวอริเออร์ หนึ่งต่อหนึ่ง อยู่ที่ ยี่สิบสองล้านเก้าแสนบาท และก็ชนะสุโขทัย เอฟ ซี ไป สองต่อศูนย์ อยู่ที่ สิบสาม ล้านบาทในครั้งนี้ และต่อด้วยชนะราชบุรี เอฟ ซี ไป ห้าต่อศูนย์ อยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนบาท ชนะสิงห์เชียงราย แปดต่อศูนย์ อยู่ที่ เก้าล้านเจ็ดแสนบาท ชนะขอนแก่นยูไนเต็ด เก้าต่อศูนย์ อยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนบาท แพ้การท่าเรือ เอฟ ซี ศูนย์ต่อหนึ่ง อยู่ที่ สิบสองล้านหกแสนบาท ชนะนครราชสีมาไป ห้าต่อศูนย์ อยู่ที่ เก้าล้านเจ็ดแสนบาท ชนะระยอง เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง อยู่ที่ หกล้านเก้าแสนบาท แพ้ บี จี ปทุมไป หนึ่งต่อสอง อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านบาท ชนะหนองบัวพิช เอฟ ซี ไป เจ็ดต่อศูนย์ อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนลีกคัพชนะ บี จี ปทุมไป สามต่อหนึ่ง อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท และก็ เอฟ เอ คัพชนะสิงห์เชียงราย สองต่อหนึ่ง อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาท ทำให้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สามารถเก็บได้มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท มากที่สุดนะฮะ แบบที่ไม่มีทีมใดเคยทำได้มาก่อนในเมืองไทยอย่างแท้จริง ในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ทำสโมสรฟุตบอลนะฮะ ฤดูกาลหนึ่งได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่แอบปลาบปลื้มใจเหมือนกันนะฮะ กับเรื่องของลุงเนวินชิดชอบที่ทำได้ถึงขนาดนี้ ก็อยากจะเห็นแบบนี้กับทุกๆทีมเนี่ย จะเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์เป็นอย่างมาก เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทีมชาติไทยหญิงเตรียมแผนเก็บตัวก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกเจ้าภาพกลุ่ม บี ที่เชียงใหม่นะ เมื่อสมาคมฟุตบอลประชุมวางแผนเตรียมทีมฟุตซอลอย่างฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ก่อนจะแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมที่เชียงใหม่โดยไทยอยู่กรุ๊ป บี ร่วมกับอินเดียมองโกเลียและก็ติมอร์เลสเตและก็เป็นอิรัก โดยเจ้าภาพกรุ๊ป บี ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดการประชุมเพื่อเตรียมแผนงานของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ก่อนจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก สองพันยี่สิบหก เอ เอฟ ซี Women ASEAN Cup Qualification โดยการนี้สำหรับการแข่งขันรายการนี้ประเทศไทยได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพกลุ่มโดยจะใช้สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่เป็นสนามเหย้าอย่างเป็นทางการโดยมีกำหนดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมโดยไทยนั้นอยู่กรุ๊ป บี ลุ้นแชมป์ลุ้นกลุ่มเพื่อตั๋วรอบสุดท้ายที่ออสเตรเลียซึ่งในการแข่งขันเข้าแข่งขันรอบคัดเลือกครั้งนี้ทีมชาติไทยหญิงอยู่ในกรุ๊ป บี ร่วมกับอินเดียมองโกเลีย ติมอร์เลสเตและก็อิรักโดยระบบการแข่งขันรอบนี้จะคัดเพียงแชมป์กลุ่มทีมเดียวเท่านั้นผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมในครั้งนี้ โดยการประชุมนะผมฟูโตชิอิเคดะเน้นเต็มพร้อมทุกมิตินะโดยการประชุมวางแผนทีมชาติหญิงในครั้งนี้นำทัพมาโดยฟูโตชิอิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยหญิงพร้อมด้วยทีมงานสตาฟโค้ชและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายฟุตบอลหญิงของสมาคมเพื่อเตรียมความพร้อมทั้งในระยะสั้นสำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือกและก็ระยะยาวสำหรับรายการอื่นๆตลอดปีนี้โดยตามแผนงานทีมชาติไทยหญิงชุดใหญ่จะเริ่มเก็บตัวซ้อมทันทีหลังจบเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยวีแมนลีกพร้อมเตรียมจัดเกมอุ่นเครื่องระดับนานาชาติหนึ่งนัดก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันจริงในครั้งนี้โดยมาดามแป้งตั้งเป้าพาทีมหญิงไทยกลับเข้าสู่ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ที่ผ่านมานวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนนะว่าจะผลักดันทีมชาติหญิงกลับไปสู่ฟุตบอลโลกหญิงรอบสุดท้ายอีกครั้งให้จงได้ โดยภายใต้การบริหารงานของนายกมาดามแป้งนะฮะในฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมทีมชาติหญิงไทยเคยสร้างประวัติศาสตร์มาแล้วในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลหญิงสองสมัยติดต่อกันได้แก่ปี สองพันสิบห้า ที่ประเทศแคนาดาปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฝรั่งเศสแม้จะพลาดโอกาสในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์ที่เป็นเจ้าภาพแต่ว่าสมาคมยังคงเดินหน้าในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหวังกลับคืนสู่เวทีฟุตบอลหญิงระดับโลกอีกครั้งในครั้งนี้ให้จงได้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์นะครับผมทางด้านของฝั่งอาเซียนหญิงในครั้งนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงกุนซืออุระวะเบรดลั่นขอคว้าชัยห้านัดติดต่อกันก่อนจะดวลกับโตเกียววอร์ดี้ในศึกเจลีก สองพันยี่สิบห้า โดยงานนี้บอกได้เลยครับว่าทางด้านของทางฝั่ง มาเซียสกอซ่ากุนซืออุระวะเรดไดมอนด์ตั้งเป้าในการพาคว้าเกมในการคว้าชัยที่เกม ห้า นัดติดต่อกันในเจลีก สองพันยี่สิบห้า นัดเปิดบ้านพบกับโตเกียววาดี้ในวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม เวลา สิบสามนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube สยามสปอร์ตนะฮะโดยปีศาจแดงแห่งเอเชียอุระวะเรดภายใต้การคุมทีมของมาเซียสกอซ่ากุนซือชาวโปแลนด์กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงหลังคว้าชัยใน สี่ นัดหลังสุดในเจลีกพร้อมกับขยับขึ้นมาอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนเหมือนทั้งหมด ยี่สิบสอง แต้มจากทั้งหมด สิบสาม นัด ตามหลังจ่าฝูงคาชิมะแอตเลอร์เพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้น ล่าสุดสกอซ่าเปิดใจก่อนเกมนัดสำคัญบอกว่าเราอยากจะเล่นฟุตบอลที่ดุดันและก็น่าดึงดูดใจยิงประตูให้ได้มากที่สุดแน่นอนว่าเราต้องเคารพคู่แข่งซึ่งแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่ผมสัญญาได้นะว่านักเตะทุกคนจะทุ่มเทเต็มร้อยเพื่อคว้าชัยชนะในเกมที่ ห้า ติดต่อกันในครั้งนี้ให้จงได้และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ